ตอน สารประกอบแอลไคน์ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง สามารถเขียนสูตรโมเลกุลและสูตรโครงสร้างทั่วไปของแอลไคน์ได้ สอง สามารถอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างจุดเดือดและจุดหลอมเหลวกับจำนวนอะตอมของแอลไคน์ได้ สาม สามารถเรียกชื่อแอลไคน์ได้ สี่ สามารถบอกประโยชน์ของแอลไคน์ได้ ห้า สามารถทดสอบปฏิกิริยาเคมีของแอลไคน์ได้ เรามาเริ่มกันเลยนะคะนักเรียน เห็นโครงสร้างของแอลไคน์ไหมเอ่ย เห็นค่ะ
เห็นครับ
นักเรียนว่ามันต่างจากแอลเคนหรือแอลคีนที่เคยเรียนมาแล้วยังไงบ้าง ดูเหมือนพันธะมันจะต่างกันนะคะ
เหมือนมุมองศาของพันธะระหว่างคาร์บอนก็ต่างนะครับ มันเป็นเส้นตรงครับ
ใช่เลย แอลไคน์จะมีพันธะระหว่างคาร์บอนเป็นพันธะสามและลักษณะโมเลกุลจะเป็นเส้นตรงอยู่ในระนาบเดียวกัน มีมุมระหว่างพันธะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จำไว้นะคะ อ๋อ จำง่ายจังเลยค่ะ แค่สามขีดกับเส้นตรงๆ เอาละค่ะ เด็กๆ เรามาท่องโลกของอัลไคน์ด้วยกันนะคะ
ครับ
ค่ะ สารประกอบอัลไคน์เป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่ไม่อิ่มตัวเหมือนแอลคีน มีธาตุคาร์บอนและไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบ แล้วมันเอาไปใช้อะไรได้บ้างอะคะ มันมีประโยชน์มากนะคะ ซึ่งสารประกอบแอลไคน์ที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของเราส่วนใหญ่ใช้ในอุตสาหกรรม เป็นสารที่ให้ความร้อนสูงเมื่อทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ให้ความร้อนสูงถึง สามพัน องศาเซลเซียส สามารถนำไปเชื่อมและตัดโลหะได้เลยทีเดียว เมื่อเราดูสูตรโครงสร้างเปรียบเทียบกันระหว่างสารประกอบไฮโดรคาร์บอน จะเห็นว่าสารประกอบแอลไคน์จะมีโครงสร้างคล้ายกับสารประกอบแอลเคนและแอลคีนที่นักเรียนได้เคยศึกษาเรียนรู้ไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็คือ พันธะระหว่างอะตอมคาร์บอนของแอลเคนนั้นเป็นพันธะเดี่ยว ส่วนพันธะของแอลคีนนั้นเป็นพันธะคู่ แต่ว่าพันธะของแอลไคน์นั้นเป็นพันธะสาม
ดูที่พันธะของมันน่าจะชัดเจนที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หวังว่าอย่างนั้นนะคะ แอลไคน์ที่มีพันธะสาม หนึ่งพันธะจะมีจำนวนอะตอมของไฮโดรเจนน้อยกว่าสองเท่าของจำนวนอะตอมของคาร์บอนอยู่สองอะตอม ดังนั้นสูตรทั่วไปของแอลไคน์ก็คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ลบสอง โดย C แทนอะตอมของคาร์บอน H แทนอะตอมของไฮโดรเจน และ N แทนจำนวนอะตอมของคาร์บอนที่มีอยู่ในโมเลกุล โดยจำนวนคาร์บอนที่น้อยที่สุดในโครงสร้างคือ สอง อะตอม แอลไคน์ตัวแรกคือ ซี สอง เอช สอง อะเซทิลีน คุณครูคะ เรามีหลักในการเรียกชื่อสารประกอบแอลไคน์ยังไงอะคะ การเรียกชื่อสารประกอบแอลไคน์มีสองแบบนะคะ คือชื่อสามัญ แล้วก็ชื่อตามระบบ ไอ ยู แพค ตามที่ได้เคยเรียนกันมาแล้ว เรามาดูชื่อสามัญกันก่อนเลย สำหรับชื่อสามัญจะใช้เรียกชื่อแอลไคน์ที่มีโมเลกุลเล็กๆ โดยเรียกเป็นอนุพันธ์ของอะเซทิลีน โดยพิจารณาว่าถ้าสารนั้นๆ เกิดการแทนที่ไฮโดรเจนของอะเซทิลีนด้วยหมู่แอลคิล เช่น แทนที่ไฮโดรเจนอะตอมด้วยหมู่เมทิล เราจะเรียกโมเลกุลนั้นว่าเมทิลอะเซทิลีน ถ้าแทนที่ไฮโดรเจนหนึ่งอะตอมด้วยหมู่เอทิล เราจะเรียกโมเลกุลนั้นว่าเอทิลอะเซทิลีน เด็กๆลองทายสิคะว่าถ้าแทนที่ไฮโดรเจนทั้งสองอะตอมด้วยหมู่เมทิล สารประกอบแอลไคน์นี้จะมีชื่อว่าอะไรคะ จะใช่ไดเมทิลอะเซทิลีนไหมคะคุณครู ถูกต้องแล้วค่ะ เก่งกันจริงๆ ต่อไปนะคะ เป็นการเรียกชื่อตามระบบ ไอ ยู แพค เด็กๆคงรู้จักระบบ ไอ ยู แพค กันแล้วใช่ไหมคะ การเรียกชื่อแอลไคน์ตามระบบ ไอ ยู แพค ให้เรียกชื่อตามจำนวนอะตอมของคาร์บอน เหมือนกับการเรียกชื่อแอลคีน แต่ว่าเปลี่ยนคำลงท้ายจาก อีน เป็น ไอน์ และใส่ตัวเลขหน้าชื่อแสดงถึงตำแหน่งของคาร์บอนที่มีพันธะสาม โดยเลือกโครงสร้างหลักยาวที่สุดที่มีพันธะสามก่อน บอกตำแหน่งของพันธะสามด้วยเลขที่น้อยที่สุด หลังจากนั้นจึงจะพิจารณาส่วนอื่นๆที่มาต่อกับโครงสร้างหลัก
คล้ายๆของเดิมพวกแอลคีนสินะครับ
ใช่เลย ดังนั้นแอลคีนที่มีคาร์บอนสามอะตอม เรียกโพรพีน ส่วนแอลไคน์ที่มีคาร์บอนสามอะตอม จึงมีชื่อว่าโพรไพน์ แอลคีนที่มีคาร์บอนสี่อะตอม เรียกบิวทีน ส่วนแอลไคน์ที่มีคาร์บอนสี่อะตอม เรียกว่าหนึ่งบิวไทน์ คุณครูคะ แล้วเราเรียกบิวไทน์เฉยๆไม่ได้เหรอคะ
นั่นนะสิครับผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมต้องใส่ตัวเลขไว้ด้วย
นักเรียนยังจำไอโซเมอร์ได้ใช่ไหม ถ้านักเรียนเขียนไอโซเมอร์ของบิวไทน์ซึ่งมีสูตร ซี สี่ เอช หก นักเรียนจะเขียนไอโซเมอร์ได้กี่ไอโซเมอร์ล่ะ
เขียนได้สองไอโซเมอร์ครับ
ถูกต้องค่ะ แต่ละไอโซเมอร์เป็นสารคนละตัวกัน ดังนั้นเราจึงต้องระบุให้ชัดเจน แอลไคน์ที่มีสี่คาร์บอน และมีพันธะสามอยู่ที่คาร์บอนอะตอมที่หนึ่งกับคาร์บอนอะตอมที่สอง จึงมีชื่อว่าหนึ่งบิวไทน์
เอ ตัวเลขข้างหน้าชื่อนี่
ตัวเลขที่นำหน้าชื่อจะแสดงถึงตำแหน่งพันธะสามว่าอยู่ตำแหน่งคาร์บอนที่เท่าไหร่ในโมเลกุล เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียกบิวไทน์เฉยๆ เราก็จะไม่รู้ว่าหมายถึงไอโซเมอร์ไหน และไม่รู้ว่าพันธะสามอยู่ตรงไหน
อ๋อ จริงด้วย
แอลไคน์ที่มีสี่คาร์บอนและมีพันธะสามอยู่ที่คาร์บอนอะตอมที่สองกับคาร์บอนอะตอมที่สามจึงมีชื่อว่าสองบิวไทน์แอลไคน์ที่มีหกคาร์บอนและมีพันธะสามอยู่ที่คาร์บอนอะตอมที่สามกับคาร์บอนอะตอมที่สี่จึงมีชื่อว่าสามเฮกไซน์ อ้าวทดสอบกันหน่อย แอลไคน์ที่มีเจ็ดคาร์บอนและมีพันธะสามอยู่ระหว่างคาร์บอนอะตอมที่สองกับคาร์บอนอะตอมที่สามมีชื่อว่าอะไรเอ่ย
เอ ใช่สองเฮปไทด์หรือเปล่าครับ
ถูกต้องแล้วจ้าเก่งมากๆเราให้หมายเลขเรียงจากซ้ายไปขวาเสมอไปหรือเปล่าคะไม่ใช่ค่ะหลักการกำหนดหมายเลขเราจะกำหนดเริ่มต้นจากปลายที่ทำให้พันธะสามอยู่ในตำแหน่งที่มีตัวเลขน้อยๆเหมือนกันกับแอลคีนนั่นแหละ อ๋อหนูเข้าใจแล้วค่ะ
คุณครูครับ แล้วถ้าในโครงสร้างมีทั้งพันธะคู่และพันธะสามล่ะครับ ควรอ่านชื่อว่าอย่างไรครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ในกรณีที่มีทั้งพันธะคู่และพันธะสามอยู่ในโครงสร้างเราจะให้ความสำคัญแก่พันธะคู่นั่นคือพันธะคู่จะต้องมีตัวเลขแสดงตำแหน่งที่น้อยที่สุด และคำลงท้ายจะเปลี่ยนเป็น ene เช่นสารตัวนี้มีพันธะคู่และพันธะสามอยู่ในโครงสร้างพันธะคู่ต้องเป็นตัวเลขแสดงตำแหน่งที่น้อยที่สุดคือตำแหน่งที่หนึ่ง แล้วพันธะสามจะอยู่ในตำแหน่งที่ห้า สารตัวนี้จึงมีชื่อว่าหนึ่งเฮกซีนห้าไอน์ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของแอลไคน์กันนะคะ พอพูดถึงสมบัติของสารเราสามารถแบ่งออกได้เป็นสมบัติทางกายภาพและสมบัติทางเคมี สมบัติทางกายภาพอันแรกคือการละลายน้ำ แอลไคน์เป็นสารโคเวเลนต์ไม่มีขั้วจึงไม่ละลายน้ำแต่จะละลายได้ในตัวทำละลายอินทรีย์ที่ไม่มีขั้วเช่น อีเทอร์ เบนซีน คาร์บอนเตตราคลอไรด์ สมบัติทางกายภาพอันที่สองก็คือจุดเดือดและจุดหลอมเหลว แอลไคน์จะมีจุดหลอมเหลวและจุดเดือดต่ำเพราะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลน้อยและจุดเดือดจะเพิ่มขึ้นเมื่อมวลโมเลกุลเพิ่มขึ้นแต่จุดหลอมเหลวไม่เพิ่มขึ้นเมื่อมวลโมเลกุลเพิ่มขึ้นจะเหมือนกับแอลเคนกับแอลคีนไหมคะ ใช่จ้ะนักเรียน แต่แอลไคน์จะมีจุดหลอมเหลวและจุดเดือดสูงกว่าแอลเคนและแอลคีนที่มีจำนวนคาร์บอนเท่ากันนะจ๊ะ
อาจารย์ครับ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าจุดเดือดของแอลไคน์จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนคาร์บอนสิครับ
ถูกต้องแล้วจ้า
อาจารย์ครับ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะครับ
นักเรียนต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการที่สารเป็นของเหลวนั้นเนื่องจากโมเลกุลมีแรงยึดเหนี่ยวกันทำให้อยู่รวมกันเป็นของเหลวแต่เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นโมเลกุลจะมีพลังงานมากขึ้นและเมื่อมีพลังงานมากกว่าแรงยึดเหนี่ยวโมเลกุลก็จะแยกย้ายกันไปกลายเป็นแก๊สหรือเดือดนั่นเองอ๋อ ถ้างั้นโมเลกุลที่มีคาร์บอนน้อยๆแสดงว่ามีแรงยึดเหนี่ยวกันน้อยจึงมีจุดเดือดต่ำส่วนโมเลกุลที่มีจำนวนคาร์บอนมากขึ้นจะมีแรงยึดเหนี่ยวกันมากขึ้นต้องใช้พลังงานมากในการทำให้โมเลกุลแยกจากกันจึงมีจุดเดือดสูงใช่ไหมคะ เยี่ยมเลยหนูสรุปได้ถูกต้องดีมากเลยจ้ะ เด็กๆรู้จักสมบัติทางกายภาพของแอลไคน์แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้เรามาดูสมบัติอีกประการหนึ่งที่สำคัญนั่นคือสมบัติทางเคมีของแอลไคน์ เรามาดูกันว่าแอลไคน์สามารถเกิดปฏิกิริยาเคมีอะไรได้บ้าง ปฏิกิริยาแรกคือปฏิกิริยาการเติมหรือปฏิกิริยารวมเป็นปฏิกิริยาที่เกิดจากการที่ธาตุฮาโลเจนเข้าทำปฏิกิริยาที่พันธะสามของแอลไคน์ ได้ผลิตภัณฑ์เป็นเตตระฮาโลแอลเคนซึ่งจะคล้ายกับปฏิกิริยาการเติมของแอลคีน เขียนสมการทั่วไปได้ดังนี้
ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูการทดลองกันเลยนะคะ เราจะทำการทดลองปฏิกิริยาการเติมโบรมีนเข้าไปที่พันธะสามของแอลไคน์ แต่ก่อนอื่นเราต้องเตรียมอะเซทิลีนซึ่งเป็นแอลไคน์อย่างง่ายที่สามารถเตรียมได้ในห้องปฏิบัติการแล้วก็เป็นแอลไคน์ที่เราจะใช้ทดสอบด้วยค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าอะเซทิลีนเตรียมได้จากอะไร อยากรู้ค่ะ
อยากรู้ครับ
เราสามารถเตรียมอะเซทิลีนได้จากการไฮโดรไลซ์สารที่ชื่อว่าแคลเซียมคาร์ไบด์ด้วยน้ำ จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นอะเซทิลีนและแคลเซียมไฮดรอกไซด์ ทีนี้เรามาเริ่มเตรียมกันเลยดีไหมคะ อย่างแรกเลยต้องบรรจุแคลเซียมคาร์ไบด์ลงในขวดกลั่นที่ต่อกับหลอดนำแก๊ส สอง เติมน้ำกลั่นลงในกรวยแยก สาม ค่อยๆหยดน้ำกลั่นลงบนแคลเซียมคาร์ไบด์อย่างช้าๆทีละหยด จะเกิดแก๊สอะเซทิลีนขึ้นทันที สิ่งที่ทุกคนต้องระวังในขั้นตอนนี้ก็คือห้ามจุดไฟบริเวณที่ทำการทดลองโดยเด็ดขาด หลังจากที่เตรียมแก๊สอะเซทิลีนได้แล้ว เราทำการทดลองกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เติมสารละลายโบรมีนในคลอโรฟอร์ม หนึ่ง มิลลิลิตร ลงในหลอดทดลอง ขั้นตอนที่สอง ผ่านหลอดนำแก๊สอะเซทิลีนลงในสารละลายโบรมีน โดยให้ปลายหลอดนำแก๊สอยู่ใต้ระดับของเหลว อ้าวนักเรียนลองดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับสารละลายโบรมีน
สีน้ำตาลแดงของโบรมีนหายไปครับ
เด็กๆลองสรุปผลการทดลองให้ครูฟังหน่อยสิจ๊ะ ว่าการทดลองเนี้ยบอกอะไรเราบ้าง เนื่องจากแอลไคน์เป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนไม่อิ่มตัว เช่นเดียวกับแอลคีน แอลไคน์จึงฟอกจางสีโบรมีนได้เช่นเดียวกันค่ะ ถูกต้องค่ะ ปฏิกิริยาการเติมระหว่างแอลไคน์กับโบรมีน จะเขียนสมการได้ดังนี้นะคะ ซึ่งแอลคีนก็สามารถฟอกจางสีโบรมีนได้เหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันตรงที่แอลไคน์จะใช้ปริมาณของโบรมีนมากกว่าแอลคีนนะคะ ปฏิกิริยาเคมีที่สำคัญของแอลไคน์อีกชนิดหนึ่งก็คือปฏิกิริยาออกซิเดชันกับสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต โดยแอลไคน์สามารถฟอกจางสีสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต เราไปดูการทดลองกันเลยค่ะ เติมสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต หนึ่งมิลลิลิตร ลงในหลอดทดลอง ผ่านแก๊สอะเซทิลีนลงไปในสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต โดยให้ปลายหลอดนำแก๊สอยู่ใต้ระดับของเหลว นักเรียนลองดูสิคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต สีม่วงของสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตจางหายไปค่ะ แล้วก็เกิดตะกอนสีน้ำตาลดำขึ้นค่ะคุณครู แต่เอ๊ะ จะเป็นตะกอนตัวเดียวกันกับของแอลคีนหรือเปล่าคะคุณครู ใช่แล้วค่ะ แอลไคน์สามารถฟอกสีสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต และตะกอนสีดำที่เกิดขึ้นก็คือแมงกานีสออกไซด์ เช่นเดียวกับที่เกิดในแอลคีนค่ะ แต่ว่าปฏิกิริยาระหว่างแอลไคน์กับสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตจะต่างจากในแอลคีนนะคะ
ต่างกันยังไงครับอาจารย์
ถ้าในโมเลกุลของแอลไคน์ที่มีตำแหน่งของพันธะสามต่างกัน ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นก็จะต่างกันด้วย โดยแอลไคน์ที่มีพันธะสามอยู่ที่อะตอมของคาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่ง เมื่อเกิดปฏิกิริยาแล้วจะได้ผลิตภัณฑ์ข้างเคียงเป็นกรดคาร์บอกซิลิก ดังสมการนี้ค่ะ ส่วนแอลไคน์ที่พันธะสามอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่สองเป็นต้นไป เมื่อเกิดปฏิกิริยาแล้วจะได้ผลิตภัณฑ์ข้างเคียงเป็นเอสเทอร์แทน ดังสมการนี้ค่ะ คุณครูคะ แล้วแอลไคน์เนี่ย เราจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ โอ้ยได้หลายอย่างเลยล่ะค่ะ อ้าว ถ้าอย่างนั้นเรามาดูประโยชน์ของแอลไคน์กันนะคะ แอลไคน์ตัวที่มีประโยชน์แล้วก็ถูกนำมาใช้มากที่สุดก็คืออะเซทิลีนค่ะ อะเซทิลีนใช้เป็นเชื้อเพลิงโดยผสมกับออกซิเจน เรียกว่าออกซีอะเซทิลีน ให้ความร้อนสูงถึงประมาณ สามพัน องศาเซลเซียส จึงนิยมใช้ในอุตสาหกรรมการเชื่อมและตัดโลหะ นอกจากนี้ยังใช้อะเซทิลีนเป็นสารตั้งต้นในการผลิตพลาสติกชนิดต่างๆ อย่างเช่น โพลีไวนิลคลอไรด์ หรือ พี วี ซี และโพลีไวนิลอีเทอร์ และอะเซทิลีนยังถูกใช้เพื่อเร่งการออกดอกของพืช และใช้เร่งให้ผลไม้สุกเร็วขึ้น เช่น บ่มมะม่วงให้สุกและมีสีเหลืองสวยงามอีกด้วยนะคะ อือหือ มีประโยชน์หลายอย่างจัง ใช่แล้วจ้ะ เอาละจ้ะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะจ๊ะ
ครับ
ค่ะ